รวมหวยเลขเจ๊อ๋อแม่ย่างูซวง คำชะโนด หวยเจ้าแม่คนดัง เลขคนบันเทิงอาลัยแตงโม เลขเด็ดงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม ความหวังของนักเสี่ยงโชค รอลุ้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกผลสลาก ท่ามกลางสถานการณ์โควิด-19 รุมเร้า และสถานการณ์โลกจ่อสงครามรุนแรง รัสเซียและยูเครนที่น่าเป็นห่วง ขณะที่คนไทยยังเฝ้าติดตามคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาอย่างสุดช็อก ถึงปมการเสียชีวิตที่แท้จริง โดยในงวดนี้นักเสี่ยงโชคแฟนหวย ลุ้นเลขเด็ดหวยดัง หวังลุ้นเทรับทรัพย์เลขครบรอบ 83 ปีวันมรณภาพของครูบาศรีวิชัย เลขเดือนกุมภาพันธ์ 28 เลขวันวาเลนไทน์ 14 คอหวยก็ยังคงตามต่อ เลขเจ๊อ๋อ 90 ล้าน จุดธูปขอโชคแม่ย่างูซวง หลังงวด 17 กุมภาพันธ์พาเฮเต็มๆ งวดนี้ได้เลข 683 เลขอาลัยแตงโมนิดาขายดีทุกหมายเลข 24 เป็นวันที่ตกเรือ ซึ่งตรงกับเป็นวันพระพอดี เลข 26 วันพบร่าง เลขอายุ 37 38 ขายเกลี้ยง เลขพ.ศ.เกิด 2527 และ 3 ตัวแตงโมนักเสี่ยงโชคลุ้นดาราสาวให้โชค 024 037 038 527 และ 026เลขรถนำร่างแตงโมส่งสถาบันนิติเวช รถตู้หมายเลขทะเบียน 1 กไก่ สศ5641 กรุงเทพมหานคร เลขเรือ 25 เลขคำชะโนด สาวถูกหวยรางวัลที่ 1 รวย 12 ล้าน มาแก้บนพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา แห่ส่องขันน้ำมนต์ผู้โชคดี ชอบหมายเลข 379 เลขไอ้ไข่วัดโป่งเกลือพะเยา ให้โชครางวัลที่ 2 งวดนี้เลขหางประทัด 500 และ 69เลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเนน 124789 จับกลุ่มกันคือ 4197 และ 82 เลขพญาเต่างอย 68 67 และ 94 สำหรับเลขแม่น้ำหนึ่งเน้นเลข 4 และ 9 สำหรับเลขแม่น้ำหนึ่งเน้นเลข 49 ฟัน 4 49 46 96 และเลข 3 ตัว 496 เลขธูปปู่ 792เลขเจ๊ฟองเบียร์ 34 38 39 735 ฟัน 3 เลข 2 ตัว 30 31 37 38 และ 938 เลขมนต์สิทธิ์คำสร้อยเลขที่ชอบ 370 781 71 เลขซื้อกับป้าแมวดาวพระศุกร์ 69 และ 77 เลขขันน้ำมนต์คำชะโนด แม่ณเดชน์คนเห็นเป็นเลข 217 620 และ 98 อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด